ชิช้างเล่น ป๊าป๊าระวังเตอร์มานี่เตอร์
ว้าย
เตอร์มานี่
ตัวนี้มีงา
ตัวนี้มีงาใช่
มันก็อยากขี่ตัวนี้จังเลยอ่ะ
จะขี่ตัวนี้เหรอต้องรออีกรอบนึงอะลูก ดูซินะอันนี้เป็นคาเฟ่อะลูก ไม่มีแล้วนะ อืม ค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งตรงกินกาแฟกัน
มาก็อยากขี่ตัวนี้
ไหน
ตัวข้างหลังตัวนี้มันมีงาเท่ดี
หนูอยากขี่ตัวไหนครับ
ตัวข้างหลังตัวนี้ครับ ตัวสองครับ
โอเค มาว่าเราอะขี่ช้างกันเอาปะแล้วเดี๋ยวเราจะได้นั่งแบบนี้โอเคไป
อืม